วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ
ก็สำหรับพวกเรา LYKN นะครับ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่พวกเราได้มางาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับ ก็จัดครั้งนี้จัดที่ไทยด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปไหน เราไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นไทย Fest Thai Festival ครับผม ครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนกันครับ เพราะว่าเรามีแฟนๆชาวไทยที่แบบว่าสามารถใกล้ชิดแล้วก็ interact กันได้ง่าย พูดคุยกันได้ง่าย สื่อสารกันได้ง่ายครับ ก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากแล้วก็ขอบคุณที่ชวนมาครับผม
จริงๆเราก็มีการซ้อมกันครับ เพราะว่าเพลงที่เราเอามาถึงจะเป็นเพลงที่เราเคย perform แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เราต้องไปปรับเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยเพื่อให้โชว์มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบแฟนๆทุกคน เพราะมีแฟนชาวไทยเยอะก็จริงแต่ว่าก็มีแฟนชาวต่างชาติด้วยแบบอาจจะไม่ใช่แฟนชาวญี่ปุ่นอย่างเดียวนะก็จะมีแฟนชาวต่างชาติแบบมาเยอะมากแล้วก็อยากให้เขาแบบสมมุติเขามาดูเราเป็นครั้งแรกก็อยากให้เป็นครั้งแรกที่ดีมากๆ
ครับใช่ครับก็จริงๆโชว์เออเพลงแรกครับก็เป็นเพลงเลิกกับเขาหนึ่งกับเป็นเพื่อนครับแต่ว่าจะเป็นโชว์คู่กับ interlude ครับผม interlude ก็คือเราสร้างมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วใช่ในรายการใช่ครับแล้วก็คือเหมือนเอามาทอนมาครับแล้วก็นำไปเป็นโครงเพื่อจะโยงเข้าเลิกกับเขาครับก็คือเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราครับแล้วก็ซิงสองเป็นเพลงอืมอืมใช่ครับเป็นเพลงที่เราเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยครับใช่ครับก็เพลงต่อไปก็คือเพลง Knock Knock เอ้ยรักแรก
เพลงรักแรก
รักแรกรักแรก ก็คือเป็นเพลงที่ผมว่าได้รับเอ่อผลตอบรับอย่างดีมากเพราะว่าเป็นเพลงที่เราเหมือนยืนร้องเฉยๆแทบไม่เต้นเลยนะก็เหมือนแบบจริงๆแทบ
พักบ้าง
ใช่พักบ้างมันเป็นการเป็นการพักก็เหมือนว่าโชว์เอ่อ skill vocal แต่ละคนไปครับใช่ครับแล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงน้องๆของพี่ในค่ายครับของ Riser Music ครับพี่ณนนท์ครับก็จริงๆเป็นโชว์ที่เราเคยโชว์มาแล้ว
ใช่
แล้วก็หลายคนก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็เลยหยิบมามาโชว์ด้วยครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายเป็นเพลง
เพลงรัก
เพลงรักครับของเอ่อพี่เจมีไนน์พี่โฟร์ทใช่ครับ เป็นเพลงที่เอ่อประกอบซีรีส์
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับผม
ใช่ครับ
ถ้าถือว่าเป็นเพลงแบบว่าเอาไว้เป็น fan service ครับ ให้ทุกคนได้ enjoy เพราะว่าเพลงนี้ก็ดังมากๆในค่ายของเราครับ
จริงๆผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนเป็นเป็นงานที่เกี่ยวกับเอ่อประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วมันพอมามาแสดงบนเวทีที่ไทยมันรู้สึกเหมือนเหมือนเราอยู่อยู่ญี่ปุ่นนะครับเพราะมันก็มีแฟนๆญี่ปุ่นที่เอ่อคอยเชียร์เราอยู่แล้วเขาก็แบบยิ้มโบกมือแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ
มีศิลปินชาวญี่ปุ่นด้วยทำ
ใช่
backstage แล้วแบบได้ทักทายเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราแบบเหมือนได้กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบนึง
ใช่
แต่แค่ร้อนแค่นั้นแหละฮะ
ญี่ปุ่นเวอร์ชันร้อน
เหมือนตอนเราไปญี่ปุ่นนะฮะเราได้ไปเจอ Psychic Fever ครับผม ก็แบบว่าตื่นเต้นมากๆ แล้ววันนี้เห็นพวกเขาด้วยก็
ดีใจ
ดีใจมาก
เราอยากดูมาก
ดีใจที่เขายังจำเราได้ครับ
ใช่ครับผม
ทักแล้วเขาจะจำเราได้ไหม
กลัวเขาจำเราไม่ได้
ใช่ครับ เหมือนเขาจะมี perform พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ ก็
สู้ๆ
สู้ๆครับผม
ใช่ฝากด้วยครับผม
รอดูรอดู
perform ดีมาก
กัมมาเต้กัมมาเต้
แล้วก็พี่ๆศิลปินทุกคนด้วยครับรอดูทุกคน
ใช่ครับ
แต่แต่แต่รู้สึกว่าสถานที่ที่พวกเราไปกันทุกครั้งด้วยความที่เราไปที่โตเกียวด้วยครับผมก็เลยแบบเหมือนเมืองที่เราจะไปอ่ะเราจะไปชิบูย่าเพื่อไปช้อปปิ้งแบบ
อ่าใช่
อ่าชิบูย่า
โดยเฉพาะเลยครับผม
ชินจูกุ
อ่ะใช่ใช่ชินจูกุแล้วก็หลายที่เลยครับไม่ว่าจะสถานที่แถวแบบที่พักใกล้ๆเราไปตลาดปลากันด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เนาะ
อร่อยทุกอย่างแต่
อร่อยทุกอย่าง
ใช่
ถ้าให้ตุ้ย recommend จะเป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยม
ใช่เพราะว่าเขาปั้นเขาจะไม่เหมือนคน
ใช่
ไม่แต่ว่าแต่ว่า
อื่น
คือแค่ข้าวเขาก็อร่อยแล้ว
ข้าวปั้น ข้าวปั้นที่ตุ้ยแนะนำจะเป็นข้าวปั้นที่ไม่มีไส้
ไส้
ไม่มีใจ
อะไรเลยมีแค่ข้าวล้วนๆฮะ
เราต้องแบบลิ้มรส
ความเป็นข้าว
เอ่อ
อืม
ไม่เพราะคือข้าวมันจะไม่เหมือนที่ไทยจริงๆมันจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
และแลคโตสนะ
อ่า
อร่อยอร่อย
อ่าใช่
ใช่
ครับผมผมคิดว่าผมคงแนะนำเทปัต ไทยากิครับไทยากิใช่เพราะว่าผมผมชอบมันน่ารักเป็นรูปปลาแล้วก็ที่ผมชอบไส้ข้างในเป็นไอติมครับมันอร่อยแล้วก็
ไทยากิ
แต่ว่าก็กินไส้ข้างในที่เป็นแบบถั่วแดงหรือว่าแบบครีมได้เหมือนกันก็อร่อยเหมือนกันครับ
อืม
ก็ เหมือนยังไม่รู้ว่าเก่งขึ้นหรือยังครับแต่ก็เหมือนพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้แบบว่าถ้าเกิดแบบโชว์ก่อนหน้านี้เรามีข้อบกพร่องอะไรก็อย่างที่พี่ตุ้ยบอกเลยครับเราจะกลับมาแก้ไขเพื่อเพื่ออย่างที่บอกว่ามันจะมีคนที่มาดูเราใหม่เรื่อยๆครับผมเราไม่รู้ว่าใครจะมาดูเราแบบคนเดิมหรือคนใหม่เราก็ต้องการให้แบบว่า first impression เขาดีไว้ก่อนครับใช่มีมีแบบต้องรอติดตามครับในอ่า
ใน
LYKN Official ได้เลยครับทุก
ไลค์
social platform เลย
มีไปโชว์แล้วจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองบ้างไหม
อุ้ย
อุ้ยไอ้นี่ผมได้ทำการขอคุณพิธาไปแล้วครับในเอ่อในคอนเสิร์ต Gemini Fourth ครับใช่ก็จริง
เราต้องพูดเสียงดังๆแล้วเผื่อจะได้พี่ถาจะได้ยิน
ผมก็กลัวๆนิดนึงจะพูดนะครับ <laughs> จริงๆจริงๆก็แบบว่าเราติดตามเพราะว่าจริงๆเราอยากที่จะลองแบบว่าเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตเลยใช่ใช่ใช่แบบ
อ่ามีของอ่ามีคอนเสิร์ตของตัวเองอะเนาะ
ใช่จะได้มีอาจจะมีแบบแยก perform กันบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าโชว์
อ่า
skill ต่าง
แต่ที่แน่ๆเลยครับคือเราต้องมั่นใจว่าเราต้องขายบัตรให้ได้โซเอาก่อนครับผม <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาเก็บกระแสก่อนฮะใช่
อืม
แต่เขาว่ามีแน่นอน
ก็มีมี
ว่า
ต้องต้องมีอยู่แล้วครับ
มีแน่นอน
มี
มีแน่นอนแต่ว่าจะเป็นจะเป็นตอนไหนก็ฝาก
ไม่นานเกินรอนะครับรอติดตาม
spoil ได้ไหมแบบจะเป็น
ติดตาม
ผม
spoil ก็คือไปรอติดตามได้
เป็นเพลงเพลงเป็นเพลง
<laughs> เพลงที่เราติดตามได้หรืออาจจะเป็นเพลงช้าที่เต้นได้ก็ได้
ๆอ่
ใช่
หรือจะเป็นเพลงเต้นที่
า
ไม่เต้น
ช้าก็ได้
แต่ที่แน่ๆครับเป็นเพลงเพราะแน่นอนครับผม
เออ
สุดยอด
ก็ผมรู้สึกว่า <laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไปเราก็เอ่อโปรโมทเพลงซิงเกิลของพวกเราด้วยแหละครับส่วน Special Show ก็ถ้ามีก็ทำเต็มที่ครับผมใช่อยากให้เราติดตามทุกๆ stage เลยครับก็
แต่แต่ละที่จะแบบแตกต่างกันไหม
ก็ยังไม่มีแผนครับแต่ว่า ก็อยากจะเอาหลายๆอย่างไปโชว์คนอื่นเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมี เซตเพลงใหม่อาจที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าทันก็อาจจะปล่อยเพลงสามก่อนที่ไปอะไรอย่างงี้แต่
ไอ
หรือเป้ล่าอันนี้ไม่รู้นะ
ผมบอกอะไรไม่ได้
แต่ต้องแต่ต้องอะไรแต่ต้องแต่ต้องรอติดตามครับผม
เอ้ยเรา
เออ
เอาแล้ว
เอ้ยเราเกือบจะหลุด
คอนคอนแทคคอนแทคจะหลุดครับตอนนี้
<laughs>
แล้วผมก็อยากจะฝากนะครับงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะครับก็นอกจากพวกเรา LYKN แล้วยังพรุ่งนี้ยังมีพี่ๆเพื่อนๆในวงการศิลปินอีกหลายท่านเลยที่จะมาโชว์นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยนะว่าสนุกแน่นอน
เย้